สวัสดีค่ะ คุณหมอชื่อทันตแพทย์หญิงภาณินี ดวงฉ่ำ เป็นคุณหมอเฉพาะทางด้านปริทันตวิทยา เป็นคุณหมอทันตแพทย์ที่โรงพยาบาล ซี จี เอช ค่ะ วันนี้หมอก็จะมาให้ความรู้เรื่องเหงือกอักเสบนะคะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักของโรคเหงือกอักเสบกันก่อนว่าโรคเหงือกอักเสบคืออะไร เหงือกอักเสบนะคะ ก็จะมีการอักเสบที่บริเวณเหงือก ซึ่งโดยทั่วไปแล้วคนไข้มักจะมาปรึกษาด้วยมีอาการที่เหงือกแดง แล้วก็มีเลือดออกขณะแปรงฟัน มีเศษอาหารติด บางครั้งเวลาเคี้ยวก็จะมีการเจ็บหรือปวดหนึบๆได้ค่ะ โรคเหงือกอักเสบเกิดจากเชื้อแบคทีเรียหรือที่เรียกว่าคราบจุลินทรีย์ที่อยู่ในหินปูนตามขอบเหงือกแล้วก็ซอกฟันนะคะ นอกจากเชื้อแบคทีเรียแล้วยังมีสาเหตุอย่างอื่นที่ทำให้โรครุนแรงมากขึ้น เช่น การสูบบุหรี่ในหญิงตั้งครรภ์ซึ่งจะมีฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงมาก และในผู้ป่วยเบาหวานที่ไม่สามารถควบคุมระดับน้ำตาลได้ ซึ่งปัจจัยเหล่านี้จะทำให้ร่างกายอ่อนแอลง และทำให้มีเหงือกอักเสบมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปเป็นอาการของโรคเหงือกอักเสบนะคะ เหงือกอักเสบก็จะมีอาการเหงือกบวมแดงนะคะ ซึ่งคนไข้ก็จะสามารถสังเกตได้จากอาการอื่นๆ เช่น มีเลือดออกขณะแปรงฟัน หรือว่าขอบเหงือกมีสีเปลี่ยนไปจากสีชมพูเป็นสีแดงเข้ม แล้วก็จะเริ่มมีการบวมที่ขอบเหงือก และเมื่อมีเหงือกอักเสบก็จะส่งผลถึงการใช้ชีวิตประจำวัน เช่น มีอาการเสียวฟัน แล้วเวลาเคี้ยวอาหารก็จะมีเศษอาหารติดระหว่างฟัน นอกจากนี้เวลาเคี้ยวก็ยังจะปวดหนึบๆ จนทำให้คนไข้ไม่อยากเคี้ยวอาหารหรือดื่มน้ำร้อนน้ำเย็น ส่งผลต่อการดำเนินชีวิต เมื่อปล่อยทิ้งไว้นานๆ ก็จะทำให้เกิดการสูญเสียฟันได้ค่ะ ผลกระทบที่รุนแรงของโรคเหงือกอักเสบ เมื่อคนไข้มีโรคเหงือกอักเสบและไม่ได้รับการรักษา โรคเหงือกอักเสบนี้จะลุกลามกลายเป็นโรคปริทันต์อักเสบ หมายความว่าจากที่มีการอักเสบแค่บริเวณเหงือก ก็จะมีการลุกลามให้เกิดการละลายของกระดูกล้อมรอบรากฟันนะคะ ทำให้อาการที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะมีฟันโยก เมื่อปล่อยให้เป็นโรคปริทันต์อักเสบอย่างรุนแรงนานๆ ก็จะทำให้เหงือกบวมเป็นหนอง มีอาการเสียวฟัน มีกลิ่นปาก มีฟันยื่นยาว มีฟันขยับห่างออกจากกัน และสุดท้ายแล้วคนไข้ก็จะมีอาการปวดฟันจนให้คุณหมอต้องถอนฟันซี่นั้นในที่สุดค่ะ และความรุนแรงของโรคปริทันต์อักเสบนี้ คือหลังจากที่มีการละลายของกระดูกล้อมรอบรากฟันไปแล้ว จะไม่มีการกลับมาของอวัยวะล้อมรอบรากฟันอีก ซึ่งหมายความว่าคนไข้ที่เป็นโรคนี้ไปแล้วจะเป็นตลอดชีวิต ซึ่งจะต้องมาให้คุณหมอขูดหินปูนเกลารากฟัน เพื่อไม่ให้โรคปริทันต์อักเสบลุกลามมากไปกว่าเดิมทุก สามถึงหก เดือนค่ะ การรักษาโรคเหงือกอักเสบ เนื่องจากสาเหตุของการเกิดโรคเหงือกอักเสบก็คือเชื้อแบคทีเรียและก็คราบจุลินทรีย์ที่อยู่ตามขอบเหงือกแล้วก็ช่องระหว่างฟันนะคะ ดังนั้นการรักษาก็คือการกำจัดสาเหตุก็คือการขูดหินปูนเกลารากฟันเอาเชื้อแบคทีเรียออก นอกจากนี้นะคะ ทุกครั้งที่คนไข้ทานอาหารเนี่ยเชื้อแบคทีเรียก็จะสามารถกลับมาได้ทุกครั้ง นอกจากการมาพบทันตแพทย์แล้ว คนไข้ก็จะต้องดูแลทำความสะอาดแปรงฟันแล้วก็ใช้อุปกรณ์เสริมอย่างดีทุกวันค่ะ ผู้ป่วยจำเป็นที่จะต้องดูแลสุขภาพช่องปากตนเองอย่างเคร่งครัดนะคะ ด้วยการแปรงฟันให้ถูกวิธี การใช้ไหมขัดฟันและอุปกรณ์เสริมอื่นๆในการดูแลสุขภาพช่องปากนะคะ นอกจากนั้นสิ่งที่สำคัญนะคะ คนไข้ก็จะต้องมาให้คุณหมอนะคะ ตรวจสุขภาพช่องปากทุก หก เดือน เพื่อที่จะดูว่าคนไข้เนี่ยแปรงฟันแล้วก็ดูแลสุขภาพตนเองได้ดีหรือไม่ และมีการเกิดเหงือกอักเสบขึ้นใหม่อีกหรือเปล่านะคะ ขอให้คนไข้ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ